สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มคำตานาตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มกว่าๆครับ หนุ่มคำตานาก็เลย ลงมา ตรวจ สอบเบิ่งอ่าบ่อกบครับ เห็นไหมครับพี่น้อง มันยังอยู่อยู่ เนี่ยตัวนี้ครับ เนี่ยตัวใหญ่ กลางคืนครับหนุ่มคำตานาสิเลี้ยงแบบ บ่ให้หัวอาหารครับสิเลี้ยงแบบธรรมชาติก็สิให้ไฟโซลาร์เซลล์แบบนี้แหละครับ โซลาร์เซลล์ให้เป็นมีให้หากินเอง แมงเม่าเหรอครับ เห็นแล้วครับตัวนึง นะครับ เห็นตัวนึงครับ ว่าสิลงมา สิลงมาตรวจเบิ่งครับว่ามันยังยังอยู่บ่ มันบ่หนีไปไสนี่ครับตัวนึง นี่ครับ นี่เห็นแต่หัวครับ หนึ่งตัวสองตัว นี่ ตัวตัวที่สามครับ ตัวที่สามลอยคออยู่นี่ครับ ตัวที่สามนี่นี่ตัวที่สี่ครับ นี่ตัวที่สี่ ขอโทษขออภัยหลายๆเลยครับ มันอาจสิบ่ชัดไปอย่างไฟมันบ่หุงครับไฟบ่แจ้ง นี่แหละครับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา เสียงเขียดจะหน้าห้องแอบแอบแอบ ที่หลายๆคนครับไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ หรือกรุงเทพกรุงไทยดีครับอาจสิบ่มีโอกาสได้มาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้โดนคักครับ คืออย่างผมล่ะครับ จากบ้านเกิดเมืองนอนไป ดิ้นรนแล่นหาแต่เงินนะครับ สามสิบสามปี หัวแต่ได้กลับมาอยู่บ้านนี่แหละครับ ก็เลย ลองมาเฮ็ดอยู่กับธรรมชาติเบิ่งมันเป็นจั่งได ถามว่า เงินหลายบ่ครับเงินก็บ่หลายแหละครับที่ไปหามาก็ได้ดิ้นรนแทบตาย ก็ได้ ส่งลูกเต้าเรียนเนี่ยก็ได้ครับมันเมื่อยแล้วอายุก็ห้าสิบแล้วก็เลยอยาก ลองกลับมาใช้ชีวิต แบบบ้านๆบรรยากาศครับบรรยากาศฝนตกลิ้น เห็นแล้วครับส่วนมากพูนตัวนึงอยู่ไกลๆครับเห็นแต่แสเห็นแต่ตา อาจจะเป็นเขียดครับ คำตนากับมาหามาเลาะเบิ้งให้สิล่ะ มันก็สิอาศัยอยู่นำสิล่ะครับ มาตรวจเบิ้งพร้อมว่า มันมีรอยหัว รอยแบบ ห้อยแบบมันหุ่นมันหมุนออกบ่จังซั่นนะครับ หาฝนตกแห้งๆนี่มันสิหัวได้ครับนี่น้ำมันสิซึมออกจังซี่ บรรยากาศดีครับ เย็นสบาย เสียงเขียดฮ้องคิดพ้อสมัยตอนสามสิบสี่สิบปีที่แล้วครับ เสียงไปนอนนานะครับ สมัยตะกี้นอนนา เสียงกบ เหาะเสียงกบเสียงเขียดฮ้องครับ อย่างที่แหละครับ ตอนไปอยู่อเมริกาแปดปีป๊าด กะมันก็ดีอยู่ครับพี่น้อง มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งหั่นแหละ อยู่เมืองแบบเจริญ แต่ว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะเป็นคือผมนะครับ ก็ลองมาเบิงลองวางแผน ว่าหาอยากกลับขึ้นมาอยู่บ้านอยู่ซอง ว่าเป็นจั่งใดผมก็บ่คิดว่าผมสิ อยู่ได้มีรายได้อิหยังล่ะครับ แต่ว่าอยาก เห็นแบบยูทูบเบอร์ คนหนึ่งครับ ท่านหนึ่งเพิ่นเฮ็ด มัก มักแนวคิดมัก วิธีการคิดของเพิ่นครับเพิ่นเฮ็ดดี ผมก็เลย อยาก เป็นคือเพิ่นนะครับ อยากมีคือเพิ่นน่ะนะบ่แม่นว่าอยากอยาก อยากให้อิหยังดอกโด่งดังอิหยังดอกครับแต่ว่า เฮ็ดแล้วก็อยาก แค่อยากถ่ายคลิป ถ่ายทอดเรื่องราวเล่นๆบันทึกไว้ นะครับซื่อๆดอก ว่า มาอยู่บ้านแล้วเป็นจั่งใดบรรยากาศเป็นจั่งใดนี่ครับ นี่ก็ยามมื้อคืนครับไต่กบไต่เขียดก็ ก็สิประมาณนี้ ครับผม นี่ก็ย่างเบิ่งเรื่อยๆครับ บ่ บ่มีงูบ่มีหยังครับ ระวังพวก ศัตรูมันครับ หางู เขาลอยมากิน กบครับ ตัวนั้นครับ อันเป็นเขียดครับ อันนี้เป็นเขียดตัวหนึ่ง เจอแล้วครับ อาจสิอยู่นำจั่งซี้แหละครับ ซ่อนลี้อยู่นำมันป่าหยงป่าหญ้าเนี่ย ผมก็ก็ปล่อยหลายละตัวแล้วเลยครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ มันบางเทื่อมันอธิบายบ่ได้นะว่า อธิบายบ่ถูกว่า มันมีความรู้สึกจั่งใด ที่ กลับมาอยู่บ้านที่ได้มาอยู่แบบ จั่งซี้ ก็ ก็ หาผู้ใดอยาก กลับมาเนาะครับ พอแล้วพี่น้องพอแล้วพอแล้ว เขียด เขียดตัวบักไงอ๋อ ผมสิจับปล่อยเขาทางในเลยครับ พอแล้วพี่น้อง นี่ครับ ตัวนึง เบิ่งว่าสิจับได้ปะ อ๋อบ่ทันพี่น้อง ไปใช่บุ ไปแล้วครับ เพราะว่า มือหนึ่ง มือหนึ่งถือโทรศัพท์ครับ กับ ยังมือใหม่อยู่นะครับบ่ได้เก่งเรื่อง เฮ็ด YouTube เกี่ยวกับโซเชียลโซเชียลพวกนี้นะครับบ่ได้เก่งครับ แต่ว่าก็อยากเฮ็ดบันทึกไว้ หามือหนึ่งอยากเก็บไปเบิ่งเป็นความทรงจำมาเออ เฮาได้มาเฮ็ดจั่งซี้เนาะได้มาใช้ชีวิตแบบนี้เนาะประมาณนี้นะครับ ก็เลยอยากรู้ ตัวหนึ่งอยู่ไกลๆครับเห็นแต่ไฟไฟแยงมึง ของพุ่นก็สิเป็นบ้านสวนครับ บ้านสวน ก็สิประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา ผู้ใดอยากลองกลับมาเบิ่งกัน วางแผนดีครับ มื้อใดเบื่อมื้อใดอิ่มโตก็จั่งมาครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ